สวัสดีจ้าพี่น้องเราผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องฟ้าวเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของ เอส เค อี เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ เอส เค อี เราให้มาเราบอกว่างวดนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่นงวดที่แล้วของเพิ่นเข้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเข้าศูนย์เนาะพี่น้องเลขเด่นเพิ่นเนาะจ้ะ งวดนี้มาตามต่อเพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่แปดเจ็ดหกห้า แปดเจ็ดหกห้ามาโตว่าซั่นพี่น้องอ่ะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางอ่า เอส เค อี เนาะค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าอาจารย์เสน่ห์ว่าซั่นพี่น้องจ้ะอาจารย์เสน่ห์เพิ่นมาสองใบเนาะมีใบใบใบหน่อยกับใบหลายเนาะค่ะพี่น้อง อ่าเพิ่นให้มามีศูนย์แปดเจ็ดเก้าหกอีกใบหนึ่งก็สองห้าเจ็ดเก้าสามแปดสี่เพิ่นเน้นเจ็ดอ่าเจ็ดเก้ากับหกเจ็ดเนาะค่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะอ่ะคันผู้ใดมากระจวดจาดน้ำเพิ่นใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของพี่ตูนเนาะอ่าพี่ตูนงวดนี้มาเบิ่งค่ะเป็นแนวทางบนเพิ่นเนาะจ้ะบนล่างโลดเนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่ตูนบอกว่างวดนี้อ่าน่าจะเด่นบนเพิ่นน่าจะชนอยู่ที่ศูนย์ข้างล่างบ่ชนเนาะพี่น้องเนาะข้างล่างไม่ชนข้างบนชนอยู่ที่ศูนย์มาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นให้อีหยัง เพิ่นบอกว่า สองหนึ่ง สองห้า สองเก้า สามห้า สี่ห้าอันนี้คือแนวทางครึ่งแนวทางล่างเพิ่นให้เน้นอยู่ที่หนึ่งเก้า สองเก้า เก้าหกและเก้าเจ็ดสำหรับแนวทางของพี่ตูนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดมักกะจวดจัดของน้ำพี่ตูนได้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเลขอ่าตำลาวพี่ตูนมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอสองชุดได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของพี่ตูนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะมาซาแน่เนาะแนวทางของแอดบักอันแอดบักหำน้อยปานนั้นเพิ่นยังบ่มาเนาะค่ะเนาะอ่ามาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์สำหรับแนวทางของอัน หนุ่มสุพรรณเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของไพ่ตาเทพเนาะเด่นเจ็ดกับหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเจ็ดเก้ากับหกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดว่าซั่นกันแปดหนึ่งนำแนว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนว่าซั่นอ่าตำลาวตัวเดียวว่าซั่นงวดนี้งวดที่แล้วให้สองมาสองศูนย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอ่างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นแปดว่าซั่นพี่น้องอ้าวพิจารณาได้แปดอะไรดีสำหรับแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางกันเพิ่นบอกว่าเด่นข้างเทิงเพิ่นบัดงวดที่แล้วเด่นสามกับเจ็ดว่าซั่นพี่น้องมาศูนย์เจ็ดเนาะค่ะงวดนี้เด่นหกกับศูนย์ หกกับศูนย์ตัวใดจะมาว่าซั่นสำหรับแนวทางของอันเอ่อแอดแพนแพนเนาะค่ะกับพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะยายไพ่ได้มาฝากหกเก้ากับห้าศูนย์เด้อพี่น้องผู้ใดมักนำยายไพ่ก็จวดจาดได้เนาะค่ะหกเก้ากับห้าศูนย์เนาะค่ะหกเก้าก็ศูนย์ห้าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จวดจาดพี่น้องฝันว่าอ่าพระอาจารย์อยู่บ้านมาหาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาหกเก้าก็ศูนย์ห้าพี่น้องมากก็จวดจาดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนงวดที่แล้วเพิ่นเข้าสองศูนย์เนาะค่ะเข้าสองศูนย์มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาเด่นอยู่ที่ศูนย์ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นมีหลายตัวเนาะจ้ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยยายไพ่บ่ได้อันนี้ให้เนาะชุดเต็มของแอดแพนแพนเนาะค่ะอ่ะแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาแต่ว่ายายไพ่มักหกเก้ากับศูนย์ห้าเนาะค่ะเนาะจวดจาดเอาไปวิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะเลขยายไพ่เอาไปวิ่นได้เนาะคันเขางวดหน้าเดี๋ยวสิมาบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดพิเศษตำลาวและอ่อนเหนือเนาะค่ะเนาะมีแปดหก สามหก สองหก แปดสาม สองสามและสามสามมักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นได้ละอ่อนเหนือเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดดาแอดดาสายรูดแอดดาบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องแอดดาให้มาแอดดาบอกว่ารูดแปดเด้อมื้อนี้ว่าสั่นสามห้า สามเจ็ด แปดเจ็ด แปดห้า เจ็ดห้า แปดเจ็ดห้าแสดงว่าแปดเพิ่นอยู่อยู่ล่างแน่นอนเลยพี่น้องแปดแอดดาอยู่ล่างแน่นอนผู้ใดมักแปดก็จวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดดาสายรูดผู้ใดมักรูดนำแอดดาก็จวดจาดเนาะค่ะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าเด่นบนล่างคอคนค้นสูตรเนาะพี่น้องเนาะเด่นบนล่างคอคนค้นสูตรมาเบิ่งงวดที่แล้วเข้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะงวดนี้เด่นเก้ากับหนึ่งเนาะค่ะมีสามหนึ่ง สามเก้า สี่หนึ่ง สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หกหนึ่ง หกเก้า เจ็ดหนึ่งและเจ็ดเก้าอุ้ยมีเลขแยกไพ่ติดพร้อมพี่น้องหกเก้าเนาะค่ะหกเก้ากับศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะเลขแยกไพ่เด้อพี่น้องค่ะมากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำไหลเลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นสิบหน่วยเนาะค่ะเนาะเด่นสิบหน่วยบนล่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข้าศูนย์เนาะค่ะออกสองศูนย์งวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่หกอ่าสี่หกแปดพี่น้องจ้าเพิ่นจับสามตัวสองตัวให้แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าแอดทอนเนาะค่ะเนาะแอดทอนบอกว่ามื้อนี้เด่นหกเนาะค่ะมีหกศูนย์ หกอ่าหกศูนย์ แปดศูนย์ หกสี่ หกเก้า หนึ่งหกสี่ ศูนย์หกเก้าเด่นหกเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดทอนตำราพารวยตำลาวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ตำลาวหลายเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะน้าอ้วนเด่นอยู่ที่ห้ากับหกว่าซั่นห้าแปด ห้าเจ็ด หกแปด หกเจ็ดเนาะค่ะสุดเต็มแคปหน้าจอเลยพี่น้องยายไพ่กัดตัวใดลายอ่านยายไพ่จะอ่านแต่ตัวเน้นให้มื้อนี้ตำลาวหลายบักคักพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดพอแนวทางอาจารย์ท่านใดยายไพ่เปิดมาจังสี่พี่น้องค่ะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะมะยมแดงบอกว่ามื้อนี้รูดเก้าว่าซั่นพี่น้องจ้าเน้นหนึ่งเก้ากับเก้าเก้าว่าซั่นพี่น้องศูนย์เก้า สองเก้า สามเก้าเป็นตัวรองสองเก้าเก้า สองหนึ่งเก้าสำหรับแนวทางสามตัวแอดมะยมแดงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดหมานมาสั่นพี่น้องคะมื้อนี้อ่าเพิ่นให้มาเน้นเจ็ดเก้ากับศูนย์เก้าว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ จวดจาดพี่น้องคะ มักตัวใดก็จังชื่นชอบอาจารย์ท่านใดจังคิดขันแนวทางของแอดบันบักอันบักอันบักบักคำหน่อยมาเดี๋ยวยายไพ่โพดให้เป็นที่หลังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายายไพ่รอจนรอเพิ่นจนค่ำเพิ่นยังบ่มาเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์มื้อนี้ฟันหกว่าซั่นอาจารย์กรกาฬสินธุ์ว่าหกสอง หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกห้า หกแปดว่าซั่นสามตัวหาหกแปดสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อเลขจับคู่ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นจับคู่ได้หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสองและแปดสามมักกะจวดจาดเลขจับคู่เนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางจับปูหน้าพี่ปูหน้าเบิ่งได้หรือบ่เนาะ YouTube เพิ่นส่งไลน์มาหาพี่เบิ่งบ่ได้ว่าซั่นลูกไส้ว่าเข้าไปใน Google ว่าซั่นยายยายไผก็บ่กล้าบอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าพี่อั่นปูหน้าเลขเด่นเพิ่นเข้าเนาะเสียดายงวดที่แล้วเพิ่นเด่นสองกับศูนย์ว่าซั่น อ่า เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่และแปดห้าว่าซั่นผู้ใดเห็นพี่ปูนาผู้ใดมักเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะพี่ปูนาเพิ่นก็สิมักคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเลขวิ่งพี่ปูนาเขาดีดีพี่น้องคะผู้ใดมักวิ่งมักเอาจับใส่พี่ปูนาเพิ่นลงให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรวยรวยว่าซั่นพี่น้องจ้าแอดรวยรวยเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าอ่ามีหนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสาม เก้าหก เก้าแปด เก้าสาม หกแปด หกสามและแปดสามสำหรับแนวทางของอ่าแอดรวยรวยว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้บ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องสำหรับแนวทางอ่าตำลาวสุดรวยเงินแสนเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะมีสี่คู่ค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นมาชุดรวยเงินแสนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นเนาะ ตำลาวแอดนั่นมื้อนี้มาเบิ่งค่ะว่าแอดนั่นให้มาตัวใดเด่นศูนย์กับสองว่าซั่นมาเบิ่งเพิ่นให้มาวิเพิ่นเน้นศูนย์ห้า ห้าสอง ศูนย์สอง สามสอง สามศูนย์เนาะค่ะ สองศูนย์สามห้าว่าซั่นสองศูนย์ห้าสามสำหรับแนวทางของแอดนั่นพี่น้อง บางที่ก็เขาดีเด้พี่น้องคะแนวทางของแอดนั่นเนาะผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของเด็กเซียนเนาะค่ะเนาะ เด็กเซียนยายไพอ่านตัวตัวเน้นให้เนาะ เพิ่นเด่นสามกับเก้าฟันเม็ดเดียวเก้าแปดว่าซั่นพี่น้อง อ่ะว่าไปตามสูตรผู้ใดมักแนวทางเด็กเซียนกะแคปหน้าจอ ชุดเต็มแคปหน้าจออะไรเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางเด็กเซียนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดนายเนาะ มาเบิ่งว่าแอดนายเพิ่นสิให้เข้าบ่มื้อนี้เพิ่นบอกว่ารูดสองยาวๆไปเลยว่าซั่นเพิ่นให้มามีหกสอง แปดสอง เก้าสาม เก้าห้าดีที่สุดคือเก้าสองว่าซั่นสามตัวเก้าเก้าสอง สองเก้าสอง ห้าเก้าสองและแปดเก้าสองสำหรับแนวทางของแอดนายรูดยาวๆไปคือสองว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางไอ้มันหมอลำว่าซั่นพี่น้องจ้ามีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่ แปดห้าเนาะค่ะเนาะสี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่งและห้าสองสำหรับแนวทางของอันไอ้มันหมอลำเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะโอ้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออันแนวทางของแอดบักคำหน่อยเพิ่นบ่ลงเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดหมีเนาะค่ะเนาะแอดหมีว่ามื้อนี้เด่นเจ็ดว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดหมีเพิ่นเด่นเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเอ่อเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า หกเก้า เก้าเจ็ดหกว่าซั่นพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางของแอดหมีเพิ่นบ่ลงอีหลีพี่น้องค่ะอ่าเพิ่นบ่ลงเนาะยายไผก็พยายามเบิ่งให้คันเพิ่นลงก็สิบอกตามนี้เลยแต่ว่าเพิ่นบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสายฟ้าเนาะค่ะเด่นหนึ่งกับศูนย์เนาะค่ะเน้นอยู่ที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก สองหก ศูนย์สาม สองหก ศูนย์สี่สำหรับแนวทางของแอดสายฟ้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปูเนาะแอดปูเพิ่นให้มาเลขเด่นงวดนี้อยู่ที่หนึ่งกับสองเนาะค่ะเนาะเอ่อชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเอ่อพิจารณาเป็นแนวทางได้เด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยขอความแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าสี่ตัวแปดเก้าหกศูนย์ว่าซั่นสองตัวอยู่ที่สองศูนย์ หกศูนย์ แปดเก้าและหกแปดว่าซั่นพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมัยเนาะค่ะแอดสมัยเพิ่นบอกว่างวดนี้ว่าซั่นเพิ่นให้มาเพิ่นเด่นอยู่ที่เจ็ดห้าและศูนย์ห้าเน้นสี่ห้า เก้าห้าอ่าสี่เก้าอ่าเก้าสี่ห้าเนาะค่ะกันหาสามกับห้าห้าสามเบิดตัวเพิ่นเก้าสี่ห้าเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้าให้มามื้อนี้รูดศูนย์ว่าซั่นพี่น้องศู ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม อ่า แปดศูนย์ และ เก้าศูนย์ มักกระจวดสำหรับแนวทางของแอดไตฟ้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางวสันของแอดรัชนกงวดที่แล้วแอดรัชนกเข้าบ่พี่น้อง มาตามต่อจ้าแอดรัชนกไหมางวดนี้ มาเบิ่งค่ะเพิ่นไหมาเอ่อเพิ่นบอกว่า เด่นล่างสี่หกกับเก้าหกว่าสั่นพี่น้อง เด่นล่างหกเด่นบนเจ็ดว่าสั่นหกเจ็ดสอง หกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้าว่าสั่นพี่น้อง เพิ่นเด่นเพิ่นเน้นเพิ่นฟันเน้นเน้นใจเพิ่นมักสี่หกเด้อแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ เนี่ยพี่น้องเพิ่นบอกว่าล่างเม็ดเดียวแขนๆสี่หกว่าสั่นพี่น้อง เอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะเนาะ เอ่อแม่สุรีไหมาแม่สุรีบอกว่าจังซี่ล่ะ มื้อนี้แม่สุรีเราฟันเจ็ดเด้เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ห้าหนึ่ง เจ็ดหกว่าสั่นในใจแม่กะเจ็ดหกนี่ล่ะว่าสั่นถ้าเป็นเบิ่นกะเจ็ดเจ็ดต้องขอโทษขออภัยเสียงนกฮ้องเนาะพี่น้องเนาะยายไผอยู่บ้านคนเดียวกะบ่มีผู้ใดเฝ้าบ้านก็ต้องนั่งอ่านคลิปข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ตำลาวของแอดนัดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ตามต่อเลยเลยเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอหกศูนย์อ่าหกศูนย์ฮอดหกเก้า เจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้าเลขเพิ่นเด่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะแอดนัดเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นตัดศูนย์สองก็ศูนย์เจ็ดออกติงวดที่แล้วแม่นเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอเบิ่งไว้ดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะแอดการ์ตูนไหมาแอดการ์ตูนบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เออแอดการ์ตูนไหมาเด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งว่าซั่นเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และหนึ่งเก้าพี่น้องค่ะใบมักแนวทางแอดการ์ตูนแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยๆเนาะตำลาวแอดไทยๆงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นเข้าศูนย์ศูนย์เจ็ดได้พี่น้องอ่าแล้วแต่มือเพิ่นสิบห้าเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สาม ศูนย์สี่สี่ว่าซั่นเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดไทยๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มาแค่สองคู่เนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์ศูนย์เจ็ดว่าซั่นมาตามต่อจ้ะงวดนี้เพิ่นให้มาแค่หกห้ากับหกเก้าอุ้ยหกเก้าชนกับเด็กยายไผเด้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินให้มาเด่นหนึ่งกับหกว่าซั่นเจ็ดหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งเจ็ด หกหนึ่งสี่ว่าซั่นมีหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หกศูนย์ หกสี่กับหกห้าอันนี้คือแนวทางของลุงนินเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางลุงนินกะแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะค่ะอ่าแนวทางเทิงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าสองตัวบนหกอ่าสองเก้ากับสองศูนย์ เก้าห้าหกห้าว่าซั่นเพิ่นเน้นพี่น้องสองเอ่อหกสองเก้าและหกสองศูนย์สำหรับแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่างเนาะค่ะเนาะล่างรูดเก้าเน้นเก้าห้ากับเก้าหกว่าซั่นเว อันนี้ยายไพเพิ่งจะได้ไปเห็นเพิ่นเน้นเด้อพี่น้องเลขเด่นยายไพพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเก้าหกอีหลีเด้อพี่น้อง เอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของยออินเตอร์เนาะตำลาวมื้อนี้ฟันสองรองเก้า สอง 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 เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด กันสองเก้าว่าซั่น สอง เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด และ สอง เก้า แปดว่าซั่นสำหรับแนวทางของยออินเตอร์เนาะพี่น้องเนาะมักกับพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะสุดอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องบันต่อไปเลยจ้ะ เอาได้มาแล้วได้พี่น้องเนาะ เฮาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดฟินิกแม่นบ่พี่น้องลองลองเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะแอดฟินิกบอกว่าหก สอง สี่ สอง สี่กับสอง หกเอาไปรวยสอง สี่กับสอง หกอันนี้คือแนวทางของแอดฟินิกเนาะค่ะตำราววันนี้ก็ตำลาวเพิ่นเขาดีอยู่เด้พี่น้องแอดฟินิกกับพิจารณาได้เนาะค่ะ สุดไปพี่น้อง อ่ะคนโคราชเนาะค่ะยายไพบ่มั่นใจเนาะพี่น้องตำลาวว่าเอามาฮอดไผแน่เนาะค่ะเอาเฮามาปิดท้ายด้วยแนวคนโคราชนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ่อเพิ่นให้มาเนาะจากบนล่างเน้นๆเก้า สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สามเนาะค่ะเอาพิจารณาได้เด่นเก่ากับศูนย์เนาะค่ะสำหรับแนวทางของคนโคราชตำลาววันนี้เนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า